สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่ากล่องสกินสุดปังมาดูซิว่ากล่องนี้ควรจะซื้อหรือเปล่า วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับระยะเวลาของมันจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ ก็ราวๆ 6 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ส่วนรูปแบบกิจกรรมจะเป็นรูปแบบของการซื้อกล่องนะครับ กล่องหนึ่งกล่องนะครับ ราคาทั้งหมด 199 คูปอง เปิดได้จะสุ่ม1 skin ที่คุณยังไม่มีให้คุณนั่นเองนะครับถ้าถามว่าคุ้มไหมนะ ส่วนตัวผมมองว่า ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับ เพราะว่า skin เนี่ยกับ skin เนี่ยนะครับที่เคยเห็นเอามาขายนะประมาณ 500 คูปองนะทุกคนนะครับฉะนั้นเนี่ยเราซื้อไปกล่องนี้เนี่ยราคาก็199คูปองเนี่ยซื้อไปเนี่ยก็ยังเพิ่งเปิดกันได้ทุกคนก็ซื้อไป เรียกว่าซื้อไปสุ่ม ซื้อไปเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยสมมติคุณมี skin แบบที่ skin ที่คุณไม่มีที่ยังไม่อยากได้อะครบก่อนแล้วค่อยเปิดทีเดียวก็ได้ อย่างเช่นผมเนี่ยไม่ค่อยอยากได้ skin นี้กับ skin นี้เท่าไหร่นะครับสมมติมีกิจกรรมที่ GM มาแจก skin หรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ยผมก็จะเอาพวก2 skin นี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นยกเว้นเนี่ย4 skin เนี่ย5 skin เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยถ้าไม่ได้2 skin นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยผมอยากจะซื้อเก็บไว้มากเลยนะราคามันถูกถูกเลยทุกคนเราก็คูปองได้ skin เนี่ยมูลาด ที่เพิ่งมาประมาณเดือนที่แล้วเอง นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ Red Base Blossom เนี่ยแล้ว skin effect skin ต่างๆของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะเพราะว่ามันเป็นแบบว่า เปลี่ยนใหม่อะนะทุกคน skin ของมูราด skin นี้นะฉะนั้นก็น่าสนใจมากๆเลยนะ skin นี้ก็สวยนะของนาตาย่านะครับชิงกิร่าไทคูนนะครับน่าสนใจมากๆนะครับยังไงใครจะซื้อก็สามารถจัดไปเลยนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วก็เปิดเลยนะครับก็แค่ซื้อแล้วก็รอก็ได้ทุกคนรอไว้นะครับอย่าเพิ่งเปิดก็ได้นะครับรอแบบว่าคุณมี skin ที่คุณไม่อยากได้ครบก่อนแล้วค่อยซื้อก็ยังได้เลยนะครับโอเควันนี้เนี่ยก็จะมีแต่เพียงเท่านี้จริงๆสำหรับวันนี้นะครับก็ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ทีเดียวพร้อมกัน2คลิปเลยแล้วกันนะครับยังไงยอดวิวคลิปนี้เนี่ยอาจจะน้อยนะครับแต่ ก็ไม่เป็นไรนะขอบคุณทุกคนมากๆที่มาดูกันนะครับโอเค ช่วงนี้เนี่ยผมก็วันนี้ผมก็ไม่ได้ stream เนาะ <laughs> อาจจะ stream ช่วงบ่ายๆนะครับคิดว่านะแต่ว่าวันนี้ต้อง มีเรียนตอนเย็นนะครับต้องขออภัยทุกคนด้วยนะเอ้ยไม่ใช่มีเรียนมีทำงานตอน 5 โมงเย็นนะครับใช่ ยังไงเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยก็ ถ้ามันไม่มีจริงๆก็อาจจะพักก่อนนะพัก สักเกมนึงก่อนนะ เฮ้ยไม่ใช่พักสัก stream สักไอ้นี่วันหนึ่งก่อน เจ็บคอจริงทุกคนเมื่อวานเนี่ยใช้เสียงเยอะมากเลยอ่ะ ผมใช้เสียงกับกรี๊ดกราดยับเลยนะเจ็บคอไม่ไหวแล้วโอ้โหเจอฟลอเรนติโน สู้ได้ทุกคนถ้าต้นเกมกดได้ก็สู้ได้ถ้าต้นเกมกดไม่ได้ ก็สู้ไม่ได้มันก็แค่นั้นแหละนะครับ แต่ว่าของที่เราต้องออกนะครับก็คืออันนี้เลยนะ บิดเบดออกไปตามนี้เลยครับ ยืนบวกเลยยืนบวกเลยยืนบวกเลยแต่ครบเมื่อไหร่มึงตายเมื่อนั้นนี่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  ตายไหมเกือบตายครับผม เราเอาคลิปทีเดียวดีกว่าทุกคนคลิปตัวเดียว ผมไม่สองทุกคน ตายมึงตายมึงตาย เรียบร้อยแล้วเขามาพลาดต้นเกมให้ผมด้วยโอ้โห flicker ด้วยเหรอ flicker ยัดเลยเงี้ย flicker ยัดเลยเลยเอาไปสักครึ่งหลอดแล้วกันนะครับถ้าเป็นไปได้นะ <laughs> เอาไปสักครึ่งหลอดเลยละกันครึ่งหลอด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 โอ้โหครึ่งหลอดแบบรัวๆครึ่งหลอดแบบรัวๆครึ่งหลอดแบบรัวๆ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  โอ้โหโดนเยอะจัดโดนเยอะจัดโอ้โหเข้าใจเขาไม่มาทุกคนใจเขาเสียแล้วใจเสียเลยเหรอโอ้โหเอ้ยนาย เรียบร้อยครับผมตายตัวเดียวก็คือจบ <laughs> เกมอย่างไวเลยวันนี้ ไวจริงนะครับ ขออนุญาตพักเสียงวันหนึ่งนะน่าจะต้องพักนะเพราะว่าผมจริงๆอยากจะ stream ทุกวันด้วยนะครับแต่ว่าเจ็บ ขอพักคอก่อน นะครับเก่งไหมเนี่ยคนนี้ โอ้โหสูพีมนะไม่ธรรมดา โอ้โหชีวิตอนาถแพ้รัวๆครับผมแพ้รัวๆกดอีกสักตาแล้วกันให้มันครบนะครับเนี่ยคุณอาลูกัสก็เล่นกับผมนะคุณชลธงชลทานนะครับนี่เห็นหมดเลยนะ ขออนุญาตไปเก็บห้องก่อนแล้วกันวันนี้ขอเก็บห้องแบบให้มันพร้อมก่อนเนาะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา stream กันนะครับ stream ช่วงเช้าหน่อยนะ stream เช้าๆเอลสุโอ้โหมึงเอ้ย แม้ทั้งคู่จะชอบทะเลาะกันแต่ลึกแล้ววอลไฮก็ยังชมวอลเลตจากใจนะครับนี่ใช่เหรอ ขอบคุณช่วยประแทนจากคุณสกายด้วยนะครับแล้วคุณชลทานด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม stream ต่อไปจริงๆนะครับ โอเคอยากเจอจนใจจะขาด เข้าใจนะ พ่อหนุ่มมีความรักเหรอ โอเค เก็บคลิปไปเลย โอ้มัน ซูมทีเดียวมันได้คลิปหมดเลยทุกคน นายถ่วงเวลาไปก็เท่านั้นแหละ นายถ่วงเวลาไปก็เท่านั้น นายถ่วงเวลาไปก็เท่านั้นแหละยังไงนายก็ต้องแพ้ฉันอยู่ดี เฮ้ยไอ้เหี้ยเอลสูบ้าอะไรเอลคิวมาวะ <laughs> What the fuck กูเจอเอลสูเอ็กคิวไอ้เหี้ย อย่างไงเงาเลยเอลสูเอ็กคิว กูเหลือจะเชื่อแม่งหยิบเอ็กคิวมาได้ไงวะ ไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อ เอลสูเอ็กคิวอ่ะทุกคนอย่างไงเงาเลยอ่ะเย้ย หยองจัดสยองเลย เอลสูเอ็กคิวทุกคน ดูดิทุกคนดูดิดูดิทุกคนดูดิทุกคนดูดิ ดูดิผมยืนปั๊มเลยอ่ะ ผมยืนปั๊มเลยแล้วตัวเราได้เปรียบทุกคนยากบอกเลยว่าเกมนี้เขาจะสู้ยากมากนะครับชีวิตเขาจะเต็มไปด้วยขวากหนามที่ไม่อาจขวางขวางขวางได้ ขวางได้เด้อ คนที่ไหนนี่คนที่ไหน ไปตีรัวๆแล้วตีคีติดคีด้วยคนดูดิตึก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 ยืนบังคลิปก่อนยืนบังคลิปก่อน โอ้โหอย่างไว โอ้โห โอ้โหเอาเฮียละ โอ้ยเขาลนเขาลนทุกคนเขาลนเขาลนเขาตีไม่โดน เฮ้ย เชียละ เรียบร้อยจบเกมครับผมตัวเรามันโกงอยู่แล้วนะ เว้นเจอตัวที่มันสู้ไม่ได้จริงๆมันก็ไม่ไหวทุกคนเกมไวมากครับเรียบร้อยโอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจนจบนะครับแล้วต้องขออนุญาตพักคอก่อนนะเพราะรู้สึกว่า เจ็บคอนะ <laughs> เจ็บคออยู่นะครับวันนี้ นะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่มาดูกันนะครับใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า 1-1 แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูกันด้วยตอนนี้ก็ประมาณ 10,000 Subscriber แล้วนะครับใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า อะไรวะผมลืมแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลืออีก100 Subscriber จะครบกันแล้วนะครับยังไงเนี่ยอยากจะให้มันครบก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราจะแจก Valor Pass กันเนาะยังไงก็อยากให้มันครบจะได้แจกทั้งหมด2 Valor Pass เลยนะครับโอเคไม่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเจอกันครับผมบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขออนุญาตพักคอก่อนนะไม่ไหวเจ็บคอ เจอกันนะผมบ๊ายบาย